สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาพูดถึงการสร้างเครื่องมือวัดผลแบบสัมภาษณ์กันนะคะ ก่อนอื่นเราต้องเข้าใจก่อนว่า เครื่องมือที่เราจะใช้สัมภาษณ์นั้นมีความสำคัญมาก เพราะมันจะช่วยให้เราได้ข้อมูลที่ถูกต้องและชัดเจนในการวัดหรือการประเมินผล การสัมภาษณ์นั้นเป็นวิธีที่ดีในการเก็บข้อมูลเชิงลึกเกี่ยวกับความคิดเห็นหรือประสบการณ์ของผู้คนค่ะ แต่การจะได้ข้อมูลที่ดีนั้น เราก็ต้องมีเครื่องมือที่ดีและเหมาะสมกับวัตถุประสงค์ของเรา ดังนั้นวันนี้เราจะมาดูกันว่าการสร้างเครื่องมือวัดผลแบบสัมภาษณ์นั้น มีลักษณะอย่างไรค่ะ ก่อนที่เราจะไปดูการสร้างเครื่องมือวัดผลแบบสัมภาษณ์นั้นมีลักษณะอย่างไร เรามารู้ความหมายของแบบสัมภาษณ์กันก่อนนะคะ การสัมภาษณ์ก็คือ การพูดคุยที่มีจุดประสงค์เพื่อเก็บข้อมูลค่ะ โดยจะมีคนหนึ่งจะเป็นผู้ถาม และอีกคนจะเป็นผู้ตอบค่ะ แล้วก็จะมีการเก็บข้อมูลไว้ด้วยวิธีต่างๆ เช่น อาจจะจดไว้ หรือจะอัดเสียง หรือถ้าต้องการความละเอียดก็อาจจะถ่ายวิดีโอเก็บไว้เลยก็ได้ค่ะ ที่สำคัญก็คือวิธีนี้จะเหมาะมากเลยสำหรับเก็บข้อมูลจากเด็กๆค่ะ หรือคนที่อาจจะอ่านหนังสือไม่คล่อง อย่างในโรงเรียนก็มักจะใช้วิธีนี้ระหว่างครูกับนักเรียน หรือครูกับผู้ปกครอง เพื่อเก็บข้อมูลเกี่ยวกับตัวเด็กค่ะ
รูปแบบของการสัมภาษณ์มี 2 รูปแบบ 1. การสัมภาษณ์แบบที่มีโครงสร้าง 2. การสัมภาษณ์ที่ไม่มีโครงสร้างแน่นอน แบบแรกคือแบบมีโครงสร้างค่ะ เป็นแบบสัมภาษณ์ที่เราต้องเตรียมแบบฟอร์มและคำถามไว้ล่วงหน้า คล้ายแบบบันทึกพัฒนาการเด็กเลยค่ะ โดยจะมีช่องสำหรับบันทึกคำตอบ อาจจะมีทั้งแบบให้เลือกตอบ เช่น ชอบ ไม่ชอบ หรือเป็นช่องว่างให้บันทึกพฤติกรรมที่สังเกตได้ แบบนี้นะคะจะช่วยให้เราเก็บข้อมูลได้เป็นระบบค่ะ และครอบคลุมพัฒนาการทุกด้านที่เราต้องการประเมินเลยค่ะ แบบที่ 2 คือแบบไม่มีโครงสร้างค่ะ เป็นการพูดคุยแบบธรรมชาติระหว่างเรากับเด็ก โดยไม่จำเป็นต้องมีแบบฟอร์มตายตัว เราก็สามารถสังเกตและบันทึกพฤติกรรมเด็กได้ตลอดเวลาเลยค่ะ เช่น ระหว่างการทำกิจกรรม การเล่นตามมุม หรือทำกิจวัตรประจำวันค่ะ วิธีนี้นะคะจะช่วยให้เห็นพฤติกรรมที่แท้จริงของเด็กค่ะ เพราะเด็กจะแสดงออกอย่างเป็นธรรมชาติ ไม่รู้สึกกดดัน แต่ที่สำคัญคือเราต้องสร้างความคุ้นเคยและความไว้วางใจกับเด็กก่อนค่ะ โดยทั้งสองวิธีนี้นะคะ จะเหมาะสำหรับใช้ประเมินพัฒนาการในด้านต่างๆของเด็กเลยค่ะ ทั้งด้านร่างกาย อารมณ์ สังคม และสติปัญญาค่ะ โดยสามารถเลือกใช้ให้เหมาะกับจุดประสงค์ของการประเมิน บริบทของห้องเรียน และธรรมชาติของเด็กในแต่ละคนค่ะ
หลักการสร้างเครื่องมือวัดผลแบบสัมภาษณ์ การสร้างเครื่องมือวัดผลแบบสัมภาษณ์ที่ดีนั้น ต้องอาศัยหลักการที่ถูกต้อง เพื่อให้ได้ข้อมูลที่น่าเชื่อถือและตอบโจทย์วัตถุประสงค์ 1. หมายถึงต้องระบุให้ชัดเจนว่าต้องการทราบข้อมูลอะไรจากการสัมภาษณ์ พร้อมกำหนดประชากรเป้าหมาย เวลา และสถานที่ที่เหมาะสมสำหรับการสัมภาษณ์ 2. คือผู้สัมภาษณ์สามารถเลือกรูปแบบของการสัมภาษณ์ เช่น สัมภาษณ์แบบโครงสร้าง มีการเตรียมคำถามไว้ล่วงหน้า หรือสัมภาษณ์แบบไม่มีโครงสร้าง คือคำถามมีความยืดหยุ่น สามารถปรับเปลี่ยนตามสถานการณ์ได้ 3. หมายถึงการตั้งคำถาม ผู้สัมภาษณ์สามารถเลือกตั้งคำถามแบบเปิด คืออนุญาตให้ผู้ตอบตอบได้อย่างอิสระ หรือคำถามปิด จะมีตัวเลือกให้ผู้ตอบได้เลือกตอบ และคำถามกึ่งเปิดกึ่งปิด คือการตั้งคำถามผสมผสานระหว่างคำถามเปิดและคำถามปิด 4. จัดลำดับคำถาม ผู้สัมภาษณ์อาจจะเริ่มด้วยคำถามทั่วไปก่อน เพื่อสร้างความผ่อนคลาย และถามคำถามเจาะจงมากขึ้น เพื่อเก็บข้อมูลที่ต้องการ และอาจจะมีการถามเพื่อสรุป 5. ทดสอบเครื่องมือ ทดสอบกับกลุ่มตัวอย่างก่อน เพื่อตรวจสอบความเข้าใจของคำถามและระยะเวลาที่ใช้ในการสัมภาษณ์ เพื่อนำมาแก้ไขคำถามที่ไม่ชัดเจนหรือซับซ้อน 6. สัมภาษณ์จริง สร้างบรรยากาศที่เป็นกันเอง เพื่อให้ผู้ตอบรู้สึกสบายใจ และเปิดเผยข้อมูล พร้อมบันทึกข้อมูล 7. วิเคราะห์ข้อมูล จัดกลุ่มข้อมูลที่ได้จากการสัมภาษณ์ และสรุปผลข้อมูลที่ได้จากการสัมภาษณ์
เรามาพูดถึงข้อดีของการใช้เครื่องมือวัดผลแบบสัมภาษณ์ 1. การเข้าถึงทุกกลุ่มคน ไม่ว่าจะเป็นเด็กเล็ก ผู้สูงอายุ หรือคนที่ไม่สะดวกอ่านเขียน การสัมภาษณ์ก็สามารถนำมาใช้ได้ 2. ทำให้ได้ข้อมูลโดยตรงจากแหล่งข้อมูลประเภทบุคคล 3. การเข้าถึงความรู้สึก การสัมภาษณ์เหมือนการพูดคุยกันตัวต่อตัว ทำให้เราเข้าใจได้ว่าผู้คนรู้สึกอย่างไรกับเรื่องนั้น 4. ได้ข้อมูลที่ไม่สามารถเขียนตอบโดยตรง 5. ระหว่างการสัมภาษณ์ เราสามารถสังเกตความจริงใจในการตอบของผู้ถูกสัมภาษณ์จากกิริยาท่าทางได้ 6. ระหว่างการสัมภาษณ์ ตรวจสอบคำตอบได้ และสามารถหาข้อมูลได้ลึกขึ้นเมื่อเกิดข้อสงสัยในคำตอบค่ะ
พูดถึงข้อดีแล้วเรามาพูดถึงข้อจำกัดในการใช้เครื่องมือวัดผลแบบสัมภาษณ์ 1. ใช้เวลานาน การสัมภาษณ์แต่ละครั้งใช้เวลาค่อนข้างนาน ทำให้การเก็บข้อมูลจำนวนมากอาจจะต้องใช้เวลานานขึ้น 2. เป็นปัญหายุ่งยากในการขจัดความลำเอียงของผู้สัมภาษณ์ 3. อาจได้ข้อมูลที่ต้องการไม่ครบถ้วน เพราะผู้ถูกสัมภาษณ์อาจจะมีความเครียด กระวนกระวายใจ ลืมคำถามบางคำถามไป 4. ถ้าใช้ผู้สัมภาษณ์หลายคน การควบคุมให้อยู่ในมาตรฐานเดียวกันย่อมทำได้ยาก 5. ค่าใช้จ่าย ผู้สัมภาษณ์อาจจะมีการเดินทางไปยังสถานที่สัมภาษณ์ อาจจะทำให้เกิดค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้น และภาษาพูดอาจจะแตกต่างกัน ซึ่งจะเป็นปัญหาต่อการสัมภาษณ์ค่ะ
ภาพนี้เป็นตัวอย่างของแบบสัมภาษณ์แบบมีโครงสร้างนะคะ ซึ่งหมายความว่าผู้สัมภาษณ์จะใช้ชุดคำถามที่เตรียมไว้แล้วเหมือนกันสำหรับผู้ตอบทุกคน ลักษณะนี้เหมาะมากถ้าต้องการข้อมูลที่เปรียบเทียบกันได้ในกลุ่มตัวอย่างค่ะ หัวข้อในแบบสัมภาษณ์นี้ก็คือ การสำรวจพฤติกรรมการเล่นและการเรียนรู้ของเด็กปฐมวัย แบบสัมภาษณ์จะแบ่งออกเป็นคำถามหลักที่มีคำตอบตัวเลือก และคำถามปลายเปิด เพื่อให้ได้ข้อมูลที่หลากหลาย และข้อมูลที่จัดหมวดหมู่ได้ง่าย เพราะมีตัวเลือกกำหนดไว้ และลดความคลาดเคลื่อนจากการตีความของผู้สัมภาษณ์ค่ะ ส่วนในภาพนี้ก็คือตัวอย่างของแบบสัมภาษณ์แบบไม่มีโครงสร้างค่ะ ลักษณะนี้จะเปิดกว้างและยืดหยุ่นมากกว่า ผู้สัมภาษณ์สามารถปรับคำถามตามสถานการณ์หรือพฤติกรรมของเด็กได้เลยค่ะ หัวข้อก็คือการสำรวจความรู้สึกและพฤติกรรมของเด็กในการเล่นและการเรียนรู้ คำถามในแบบนี้ก็คือจะเปิดกว้าง เช่น หนูชอบเล่นอะไรที่สุดในโรงเรียนคะ วันนี้หนูทำกิจกรรมอะไรที่สนุกที่สุดคะ แล้วก็ทำไมถึงชอบเล่นแบบนั้นคะ
การสัมภาษณ์นั้นมี2แบบ แต่ละแบบก็มีจุดเด่นแตกต่างกันไป เช่น การสัมภาษณ์แบบมีโครงสร้าง และการสัมภาษณ์แบบไม่มีโครงสร้าง การสัมภาษณ์นั้นเป็นมากกว่าการตั้งคำถามและการตอบคำถาม แต่เป็นการสร้างปฏิสัมพันธ์ที่ช่วยให้เราเข้าใจผู้คนได้ดียิ่งขึ้นค่ะ การใช้เครื่องมือวัดผลแบบสัมภาษณ์ช่วยให้เราเข้าใจเหตุผลเบื้องหลัง พฤติกรรม ความคิดเห็น และความรู้สึกของผู้คนได้อย่างลึกซึ้ง และข้อมูลจากการสัมภาษณ์สามารถนำไปใช้ในการพัฒนาให้ตรงกับความต้องการ และหาแนวทางปรับปรุงแก้ไขได้ค่ะ สรุปง่ายๆก็คือการสัมภาษณ์นั้นเป็นเครื่องมือสำคัญในการเก็บข้อมูลจากคนโดยตรง ซึ่งสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้หลากหลาย แต่การจะทำการสัมภาษณ์ให้ได้ผลดีนั้น เราจำเป็นต้องมีความรู้และความเข้าใจในหลักการต่างๆของการสัมภาษณ์ด้วย